สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม Birdgaming Channel ในเกมของ The Last of Us 2 ห่างหายกันไปนานกลับมาแล้วจ้า โอเค เดี๋ยว ขอซ้อมปุ่มใช้ก่อน ห่างหายที่ไรลืมตลอดเลยเล่นยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวนะ โอเค ตอนนี้เอลลี่ได้ตามล่า แอบบี้นะฮะเพื่อที่จะอะไรนะ เขาเรียก ทวงหนี้แค้น เอลลี่ลืมไม่ได้ที่เสียโจเอลไปนะครับ โอเค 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 ทุกปุ่มละ จ้วงเรียบร้อยแอบบี้โดนล็อกนะฮะ อุ้ยอุ้ย โอ้ โดนผู้ใหญ่ต่อย ไม่สลบก็บ้าแล้ว ซี่โครงแตกเรียบร้อย อย่าเพิ่งฆ่าเธอตอนนี้ มัดเธอไว้ มานี่ ให้ฉันดูหน่อยสิ พร้อมนะ เดี๋ยวนั่นนาย แม่งเอ้ยเจ็บชิบหายเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หายนะ เอาไอ้ตัวเล็กนั่นมาสิ อย่าแตะต้องเขา โอ้โห จับได้ของดีเลยนะเนี่ย ว้า ไม่ได้นะ <laughs> Cutscene มาที่เอลลี่สุดที่ love ของเรานะฮะ ตอนนี้ ได้อะไรนะคำใบ้จาก ทอมมี่น้องชายของโจเอลนะฮะว่า มีคนพบเห็นผู้หญิงร่างวัว แถวนี้ เอลลี่ก็เลยมาตามคำที่ ทอมมี่บอก ตอนนี้กำลังหาที่อยู่ที่นี่แหละต้องใช้แน่ๆ โอเค ออกตามหาแอบบี้กันต่อ แผนนี้ต้องชำระ ไป ได้เวลา ทวงหนี้ชำระแค้น นี่นั่นขึ้นไปที่ถนนตรงนี้สินะ อัพ โอ น่าจะแบบพักแรมมาตรงนี้แล้วมั้ง มีตะเกียงด้วยโอ้โห ดูพอไม่แววอยู่นะ อ้าว เออตก แววอะไรแววตก ดูไม่แววที่จะตก ไปทางไหนวะเนี่ย หาทางขึ้นไม่เจอท่านผู้ชม เอ้า เดี๋ยว แอบบี้มันขึ้นยังไงเนี่ย นี่เรามาถูกทางหรือเปล่า ฮะ อ๋อนี่ไง ที่มี เอ้าไม่เกาะให้หน่อยเหรอ เออ โอ้โห เอาจำ เออ จำ เออ ซี่โครงซี่โครง มีปืนด้วยเก็บกระสุน ลงสิแอบบี้เออไม่ใช่เอลลี่ลงดีๆหน่อยสิ เดี๋ยวข้อเท้าก็แพงหรอกเออ แมป แมป ฮะ ขึ้นผิดทาง แวบ โอ้ฝรั่งนี่แบบโดนแดดนิดหน่อยไปกันเลย ไปไหนล่ะ ไปไหนก่อน ไปไหนก่อนฮัลโหล <laughs> ไปไหนก่อน ฝรั่งนี่ตากแดดนิดหน่อยก็ผิวก็ไหม้แล้วเนาะ ตัวเอลี่แดงแป๊ดเลยอะ มับก็ให้ มับ เอาละ แล้วไงต่อล่ะเนี่ย เมซาบลับ ฉันอยู่นี่แล้วสตาบาร่าก็อยู่ตรง ทางนั้น เดี๋ยวคือแบบว่าตั้งแต่เอลี่ผจญภัยตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆอ่ะ มันไม่คิดแบบจะกลัวพวกกับระเบิดเลยไงวะ มองไม่เห็นมันมีกี่ตัวมาทุกคน เอาแล้วแฮกเกอร์ ใช่ไหม Walker สิ่งที่เกลียดที่สุดคือไอ้พวก stalker อะมองไม่เห็นตัวมันเลยวะ เฮ้ยเจอหนึ่งตัวเจอหนึ่งตัว snipe มันไม่เก็บเสียงไงทุกคน โอเค ย่อง ย่องย่องย่องเอลี่ใจเย็นเฮ้ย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 เสียงมาจากไหนวะ ล่มๆหน่อยล่มๆหน่อย กึด กึด นั่นแหละสวย เฮ้ยมองไม่เห็นตัวฝั่งนู้นว่ะ ทำไมไม่เห็นวะ บันเทิงแล้วท่านผู้ชม มีอะไรเก็บบ้างเลยเนี่ย อะไรอะ ฉันรู้ว่าฉันบอกคุณว่าจะรออยู่ที่นี่แต่มันไม่ปลอดภัยแล้วพวกแรดเลอร์อยู่เต็มป่าไปหมดเลยฉันจะไม่ยอมเสียตัวจับอีกแล้วฉันจะไปรอคุณที่ ฉันเคยเล่ามุกปิงปองให้คุณฟังแล้วกัน ฉันคิดถึงเสียงหัวเราะของคุณเหลือเกินบอกว่าคุณจะปลอดภัยนะ โอเค เอาละ เดี๋ยวเราต้องออกไปจากตรงนี้ก่อน มองไม่เห็นพวกแคคเกอร์อ่ะ มันชื่อ Walker Walker อย่าง Walker เตรียมธนูรอเลยทุกคน เฮ้ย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  เฮ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่ามันเห็นแล้วเปล่า ช่วง เรียบร้อย หนึ่งรายการฮะ ไม่เห็นแคคตัว Walker ว่ะ อยู่ไหนวะ โอ้แม่งมีแต่ป่ามองไม่เห็นอะไรเลย ที่เห็นอะไรแวบๆฝั่งนู้น เห็นเหรอเห็นเหรอมันเห็นเหรอ เห็นไหม รู้ว่าเห็นกูวิ่งมาก่อนแล้วไอ้ มา ไหน ไหน ผมไปดิ มันเห็นเราปะเนี่ย Come on baby มันเห็นเหรอเห็นหรือเปล่าวะ มันไม่เห็นหรอกคิดว่ามันไม่เห็นหรอก เนี่ยไอ้ Stalker เนี่ย Stalker เนี่ย มา ไหน มาแล้วนี่ Stalker เนี่ย Stalker Come on baby มา มาเลยมาไอ้หนู นี่ไหนหมดละ ไปต่อได้ แค่นั้นน่ะ ของนิ่มๆ โอ้ท่านผู้ชม กระสุนช่วยเหลือมาแล้วเนี่ย โอ้ my god มันมีกระสุนเหลือแล้ว เดี๋ยวปืนสั้นรอดีกว่า แล้วเราต้องไปไหนต่อเอ่ย มีกระสุนให้เก็บอัปเป่า นั่น มันต้องอย่างนั้นเพื่อน ประกัน โอ้โห ให้ลูกเดียว ตลกอะ ให้กระสุนอย่างละลูก ซอมบี้มาเป็น10ให้กระสุนเราลูกเดียว <laughs> ไม่เดี๋ยวนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ประหยัดกระสุนไว้ก่อน กระสุนมีน้อย <laughs> กระสุนมีน้อยประหยัดกระสุนไว้ก่อน ตัวเดียวปะวะ เอาละขึ้นหลังคาแล้ว อยากให้ The Last of Us ทำเป็นหนังมากเลยอ่ะ น่าดูนะ เห็นเขาแคสหวังว่าฉันจะผ่านตัดตรงนี้ได้ เห็นว่าแคสนักแสดงกันแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำจริงเปล่า มีแต่คนเอาไปทำไอ้นี่กัน เขาเรียกอะไรแบบ ทำล้อเลียนอ่ะ พวกเพียเป็น FC ดราก้อนบอลเอาไปทำยังสนุกกว่าแบบ หนังมาตรฐานอีกอะ ทำซะดราก้อนบอลเสียชื่อเลย นี่แบบไม่รู้ว่า The Last of Us แบบจริงๆ จะทำได้ดีเปล่า โอเค อีเหี้ย บันเทิงแล้ว อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 อุ้ยหาย มาสิมาสิโผล่ไปโผล่มาสิโผล่มาสิโผล่มาสิ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอเคเราต้องลงไปข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลไหลไหล2425ใช่ไหม ได้ลูกดอกมา โอ้สูงไปไหนวะเนี่ย วะ เย็นทุกคนใจเย็นตัวนี้โอ้ยเกือบกระโดดลงไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ร้อย ลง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  โอ้โหพังเลยเหรอธนูเอ้ยลูกดอก เออเผื่อได้หนึ่งลูก มีความรู้สึกว่ามันอยู่แถวนี้ตัวหนึ่งทุกคน เห็นปะ ได้ยินเสียงมันจะไม่เห็นตัวว่ะ ลงทางไหนลงทางนี้ใช่ไหม ไง อุ้ยบืด บืด แบบ ไปแล้ว เสียไป2ดอก เนี่ยเห็นช่องอย่างนี้แบบ เหมือนจะรู้ว่าถ้าเกิดไปต่อมันจะนั่นไงกูว่าแล้ว เออเอาเสียบเอวอีก เอา แม่งเอ้ย เอาแล้วมึง ตั้งสติเอลลี่ ตั้งสติไว้ หลับเหรอ เชี่ยหลับจริงด้วย แอบบี้ แอบบี้ เจอแกแล้วฉันเจอ ไหมมันยังไม่ตาย นางนี่ดูแย่มากเลยว่ะ ถ้าโชคดีนังเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้สักเดือนนะ วันนี้เราพอแค่นี้ไม่ได้เหรอ เอาไอ้ตัวนั้นลงมาด้วยวางกับดักใหม่เถอะ เอาจริงดิ แบบว่ามันคุ้มค่ากับการเดินทางเว้ย แม่งเกือบโดนมันกัด ไม่ฉันไม่โดนฉันไม่โดน เฮ้ยเกือบไปแล้วไม่ตายเถอะ มีอะไรน่าตลกวะ เหมือนแกจะอึราดรถกางเกง พูดอะไรนะ ไอ้ไก่อ่อนเอ้ย โอ้อยากเล่นอะไรสนุกสนุกใช่ไหม มาลุกขึ้น ไม่สภาพมันดูแย่แล้ว เอาละใช่สนุกใช่ไหม ชอบใช่ไหม เอาสิ เดี๋ยว ฉันรู้ว่าแกหายบี้อยู่ใช่ไหม เราจับตัวมาได้คนนึงเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว ใช่ผู้หญิงตัวใหญ่ๆใช่หรือเปล่า ผมบลอนแขนเหมือนกับฉัน ที่มากับเด็กแห้งๆมีรอยแผลที่ปากอะ ใช่นั่นแหละมัน โอเคแกปล่อยฉันไปแล้วฉันจะบอกว่าเยนั่นอยู่ที่ไหน แกอาจจะเจอมันก่อนที่เชื้อจะลามก็ได้นะ ว่ามา มันอยู่ในคุกที่แคมป์ของเรา อยู่ที่ไหน ตรงไปทางนั้นจนกว่าแกจะเจอรางรถไฟแกจะเจอรีสอร์ท เราขังพวกมันไว้ที่ตึกสูงทรงกลม แล้ว ฉันสาบาน แอบบี้เอ้ยไม่ใช่เอลลี่ มึงยังไม่ถึงแอบบี้เลยสภาพมันก็โทรมขนาดนี้แล้วเนี่ย รอดเนาะ <laughs> เอลลี่กูรอดไหมเนี่ย เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ขอ จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับ part นี้สวัสดีครับ